สวัสดีนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดนะคะ รู้ไหมคะว่าผลไม้อะไรนะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ข้างในรู้สึกเหมือนจะคล้ายๆกับน้อยหน่านะ แต่ไม่เคยลองนะคะ ผลไม้ชนิดนี้นะ ไม่เคยลองเลยนะคะ หนักมากนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าบ้านเราเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ราคาแพงมากนะคะ 8.99 ดอลลาร์ต่อพาวนะเนี่ย แพงมากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะ มังคุดนะคะ มีมังคุดด้วยนะคะ มังคุดสดๆนะ อันนี้ไม่ใช่ในช่องแข็งนะ อันนี้สดๆ ราคา 9.99 ดอลลาร์ต่อพาวนะคะ mangosteen นะคะ มังคุดเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะ white peach นะคะ อร่อยมากตัวนี้นะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นเห็ดนะ bolete นะ king bolete นะเขาว่ามันเหมือนเป็นอะไรนะเห็ดน้ำผึ้งเนาะ แต่ว่ามันใหญ่มากนะ นี่คือหน้าเขาปลูกเองนะเนี่ย อันนี้คือคนปลูกนะ ไม่ใช่ในป่าหรอกนะคะ อันนี้ แต่โคตรใหญ่เลยนะคะ
So, oh, that's a baby. Wow, baby?
Yeah.
Ah, that's a baby. เนี่ยมาเก็บเอาตะไคร้ โอเคมา do faster. Don't do slow. Yeah. Okay. That's a baby again.
The same thing.
เนี่ยอันนี้คืออันตรงใบเนาะสามีตัดมาแล้วนี่เป็นตัวตะไคร้ตรงข้างล่างนะคะฮะว้าว เล่นอย่างเดียวนะคะ น้ำอุ่น <laughs> หัวเย็นกันไปนะคะไอ้แม่ก็เลยไปเอาน้ำอุ่นให้นะคะ แต่ว่าเริ่มทำงานช้าช้าไอ้ลูกเราฮะ nothing nothing ดูเฟื่องฟ้าของเราออกดอกนะ นี่เห็นไหมเฟื่องฟ้าออกดอกอะแต่ว่าหนาวแล้วอะพี่น้องเอ๋ยนะ ออกดอกนะ นี่ดอกนี่ดอกออกแล้วนะคะ แต่ว่าหนาวมากเลยนะคะ มีต้นเดียวที่ออกนะคะต้นอื่นไม่ออกนะ ต้นนี้ไม่ออก ต้นนี้ยังไม่เห็นออกนะคะ แต่ว่าต้นนี้ออกนะคะ นี่อันนี้ก็หนาวแล้วเหมือนกันนะจะเอาเข้าบ้านแล้วเนี่ยนะ จะสวยแล้วก็เอาเข้าบ้านแล้ว Baby your hand อู้อู้ a birdie โอ้ You see pulling up pull up, pull up, squeeze to the top, pull to the top.
Her hands are too thick, Mommy.
Do this, do this. Do the shirt now, not do her hand now. Oh my goodness.
There you go.
Okay, come on, do faster. I know that's a baby. That's a baby. That's a baby. ยอดมัน ลูกเขา faster, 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 faster. เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูใน greenhouse นะคะ ไปอัปเดตนะคะ ดูผัก ผักสวยไหมนะ ต้นเดียวเองเนี่ย ส่วนใหญ่เราชอบกินนะคะ ชอบต้มนะ ผัดก็อร่อยนะ greenhouse ของเรานะคะ ผักเริ่มขึ้นแล้วนะคะ วันก่อนมาไลฟ์นี่ โอ้โหโบรขนาดไม่เคยไม่เห็นเลยนะคะ ผักขึ้นแล้วนะ น่าจะได้กินอยู่แหละนะ ถ้าสมมติไม่ได้กินตอนโตๆก็อาจจะได้กินตอนแบบอ่อนๆหน่อยนะคะ เยอะเลยนะคะ แต่ว่าไม่เห็น มันไม่เห็นไอ้เนี่ยน่ะผักชีสักเท่าไหร่เลยนะ เหมือนผักชีขึ้นยากมากเลยนะ แต่ว่าผักนี่ขึ้นง่ายนะ ผักนี่ขึ้นง่าย ง่ายมากเลยนะคะ เราจะเอาน้ำมาลดด้วยนะคะ เพราะบางส่วนฝั่งนี้มันจะแห้งเนาะ ฝั่งข้างในจะไม่แห้งเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันก็หนานะ ดู หนาไหม โอ้ผักชีนี่ขึ้น 2-3 ต้นนี่ผักชี อันนี้ผักชีนะเนี่ย แต่ว่าผักเนี่ยขึ้นง่ายนะ ดูผักขึ้นง่ายมากนะ อย่างเยอะด้วยซ้ำนะ เยอะไปนะ ถ้าสมมติว่ามันโตจริงๆเราต้องถอนออกบางต้นนะ เพราะไม่งั้นนี่แบบมันจะแบบ มันสวยตอนเล็กนะคะ แต่ว่ามันจะไม่โตนะคะ เนาะ ฝั่งนี้ก็เห็นแต่ผักนะ ไม่เห็นผักชีเลย ตัวอะไรไม่รู้สงสัยนกมั้ง ชอบมากินนะ ชอบมาแบบดู ขุดรูอะนะ ไม่รู้แหละ นกหรือว่าหนูก็ไม่รู้นะ ฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะผักชี ต้นผักชีก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ แต่ว่าผักนี่โห ขึ้นเยอะมากพี่น้องเอ๋ย ขึ้นจนสวยเลยพี่น้อง มาไลฟ์ทีไรไม่เห็นเลยมีแต่เบลอนะคะ พอเราถ่ายรูปแบบนี้เราจะเห็นชัดกว่านะ ก็เลยสงสัย ที่จริงนี่อยากได้ชั่วโมงนะคะกะว่าจะไลฟ์แล้วก็คือแบบเก็บชั่วโมงเนาะ แต่ว่าเหมือนว่าไปไปมามานี่เหมือนไลฟ์จะไม่ค่อยถูกกับเราหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ <laughs> เพราะว่าไลฟ์แล้วรู้สึกว่ามันแบบสัญญาณมันจะไม่ดีนะ สัญญาณมันไม่ดีเนาะ มันก็จะไม่สวยนะคะ ภาพออกมาแล้วมันจะเบลอนะคะ ขนาดคนทำยังไม่อยากดูเลยเนาะ คนอื่นนี่เขาอยากจะดูเหรอ <laughs> คิดอยู่ในใจนะคะ Baby, do not step my plant, baby. รองเท้าก็มีใส่นะลูกสาวนี่ ไม่ชอบใส่รองเท้าเลย ออกมานอกบ้านนี่คือแบบ ไม่ใส่รองเท้าเลยนะ ก็เลยคิดว่าเออสงสัยคงไลฟ์แล้วไม่ค่อยมีคนดูนะคะ เพราะว่ามันเบลอเนาะ ถึงแม้ฟังพูดนี่เออก็โอเคอยู่ แต่ว่าถ้าสมมติเราดูรูปไปด้วยนะ ดูรูปไปพลางๆเนี่ย รูปจะไม่สวยนะ เบลอมากๆนะคะ เวียนหัวเลยแหละนะ มันสัญญาณติดขัดมากนะ ขนาดว่าโทรศัพท์เป็น 5G นั่นน่ะนะ แต่ว่าสัญญาณนี่ไม่ดีเลยอะขณะทำใน Greenhouse ก็ไม่ดีเนาะ อยู่ในบ้านนี้สัญญาณก็ยังไม่ชัดเลยนะคะ ไปที่ไร่นี่สัญญาณยิ่งไม่ชัดนะ ออกออกเข้าเข้านะ มันก็เลยแบบไม่สวยนะ ก็เลยคิดว่าสงสัยยังหาวิธีไม่ได้นะ ถ้าหาวิธีได้ก่อนนะ ค่อยมาลงไลฟ์ต่อนะคะ แต่ว่าถ้ายังหาวิธีไม่ได้นี่อาจจะไม่ลงไลฟ์นะคะ ก็มีเพื่อนหลายคนให้บอกให้ลงไลฟ์จะได้ชั่วโมงเยอะเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าการลงไลฟ์ของเรานะคะ จะไม่ค่อยได้ชั่วโมงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะไม่มีเพื่อนไลฟ์เยอะมั้ง <laughs> ก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่ายังไงก็ขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปไลฟ์ของเรานะคะ ที่มันเบลอๆนะ ที่มันเบลอๆมากเลยแหละ <laughs> บางคนก็จอดทิ้งไว้นะ ไม่ต้องดูนะคะ จอดทิ้งไว้เฉยๆก็ได้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่จอดทิ้งไว้นะคะ อันนี้ก็มาถ่ายแบบนี้นะมันจะเห็นขนาดว่าเราหมุนเนี่ย เราหมุนไว้ช้าๆรู้สึกว่าหมุนช้ามากเลยนะ แต่ว่าก็ยังบางครั้งก็เหมือนว่าจะพออยู่ในเครื่องแล้วเหมือนจะไวนะคะ แต่ว่าที่จริงเราก็ช้าๆนะคะ มาอัปเดตให้ดูเฉยๆนะคะนี่ นี่แล้วก็อันนี้นะคะเป็น radish นะคะตัวนี้คือเราไอ้เมล็ดนะคะนี่เมล็ดเนาะ เมล็ดตกนะคะแล้วก็ขึ้นเองเลยนะคะ radish นะคะไม่ได้ปลูกหรอกนะคะ มีหลายต้นอยู่นะคะ อันนี้คือบางต้นเราก็ถอนทิ้งนะ เจ็บมือมากนะคะมือนี่ เป็นอะไรเมื่อวานนะคะทำอะไรก็ไม่รู้ จับเหมือนว่าจับแล้วคือแบบมันหนักเนาะมันก็เลยแบบเคล็ดเลยอะนะ ตรงข้อมือนิ้วกลางนี่ค่ะนิ้วนาง นิ้วกลางนิ้วกลางนะคะ นี่ radish นะ เห็นไหมได้ radish ด้วยนะคะ ขึ้นเองนะคะนี่ แล้วก็นี้ต้นหอมของเรานะต้นหอมที่ปลูก ยอดจากเมกานะยอดที่เราซื้อมานะ ก็นี่ ก็จะขึ้นอย่างนี้แหละนะคะถ้าสมมติเราเอามาลงเนาะ มันก็จะเห็นความแตกต่างเลยนะก็คือตรงนี้ก็คือยอดของเมกานะคะยอดเมกาเนาะ หอมของเมกาต้องบอกอย่างนี้มากกว่านะหอมของเมกานะคะที่เราเอามาที่เราซื้อมาแล้วก็เราเอามาเอา ตรงยอดมัน เขาเรียกว่าอะไรล่ะ งงละ ตัวรูดนะเอามาปลูก <laughs> ส่วนนี้นะเป็นหอมมงนะคะอันนี้เป็นหอมมงนะคะสไตล์ของมันก็ จะแบบนี้อันนี้ก็คือเราตัดแล้วมันก็ขึ้นเองตลอดเหมือนกันนะตัดแล้วก็ขึ้นตัดแล้วก็ขึ้นนะตัวนี้เราไม่ต้องถอนทิ้งเลยก็ได้นะ บางคนเขาจะถอนทิ้งนะแต่ว่าของพรและพรไม่ถอนนะก็คืออยู่แบบนี้แหละนะคะได้กินตลอดนะคะ รอบพริกก็ เหมือนช่วงนี้จะไม่ค่อยแดงแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีแบบตัวอ่อนๆขึ้นอ่อนเยอะมากเลยจ้านี่เห็นไหมตัวเล็กๆแบบนี้ขึ้นเยอะเลยนะคะ เพิ่งขึ้นด้วยนะคะ <laughs> พริกสวยนะพริกปีนี้ ปลูกแค่2ต้น3ต้นนี่แหละนะคะแต่ว่าสวยดกด้วยนะคะอันนี้คือเก็บไปหลายรอบแล้วนะคะก็ยังสวยนะ บางคนถามนะคะมี FC บางท่านถามนะว่าเผ็ดไหมนะคะพริกแบบนี้ก็เผ็ดเหมือนกันนะคะแต่ว่าจะเผ็ดไม่เท่าพริก ที่มันยาวนะแต่ว่ารู้สึกว่าปีนี้ต้นนี้ปลูกมาแล้วคือเมล็ดของมันจะใหญ่อะนะคะ ครั้งก่อนเรากินของอาเขานี่คือเมล็ดมันข้างในมันจะเล็กนะมันจะไม่ใหญ่เนาะ แต่ว่าดูพันธุ์นี้เป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะมันแตกต่างกันนะคะตอนแรกกะเอามานี่คือ เอาของอาเขามาปลูกนี่นึกว่าเป็นพันธุ์แบบที่เรากินปีก่อนเนาะแต่ว่าสรุปก็คือไม่ใช่นะมันไม่ใช่มันคนละพันธุ์กันนะคะเพราะว่าพันธุ์นี้นะคะที่จริงเรา พันธุ์ที่พรเอามาปลูกเนี่ยตัวที่ชอบจริงๆก็คือตัวที่เราจับแล้วมันหลุดออกมาเลยนะแต่ว่าตัวนี้จะไม่หลุดนะคะมันจะไม่หลุดนะมันยังอยู่ที่ นี่ แกนของมันอย่างดีเลยนะมันไม่หลุดออกมานะแต่ตัวที่พรชอบนี่คือชอบตัวที่จับแล้วเลยหลุดจับแล้วก็คือหลุดนะ แต่ว่าตัวนี้มันไม่หลุดนะมันยากมากด้วยซ้ำนะ มะเขือเทศก็ไม่สวยแล้วนะมะเขือเทศไม่สวยแล้ว แล้วก็ช่วงนี้ก็เหมือนว่า ฟักทองนะคะใบสวยแต่ว่าไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ละ นะคะ
Yeah.
ยังไม่ได้เก็บเลยนะคะฟักทอง2ลูกข้างในนี้ จะรอให้มันแก่หน่อยนะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันหนาวแบบนี้แล้วนะคะก็ไม่รู้ว่าจะรอด มันจะแก่ทันให้เราได้เก็บหรือเปล่านะ โอเคนะคะคลิปนี้ก็มาอัปเดตเฉยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บ ตะไคร้ต่อแล้วนะ ให้ลูกสาวช่วย ล้างนะคะ ลูกสาวช่วยล้างแต่ลูกสาวตัวเล็กเนี่ยช่วยเล่นนะ ยุงก็ยัง โมเกโด ยุง
Mommy, baby just made me all wet.
Baby don't get wet so cold baby you will get cold baby. นี่ก็ล้างแล้วนะคะ เอามาไว้หลายวันแล้วนะไม่มีเวลาเก็บเลยนะไอ้แม่ไม่เก็บนี่คือไม่มีคนเก็บเลยอะนะ อันนี้คือเราเอาไว้ในตู้เย็นเนาะมันจะได้แบบกินได้ตลอดเลยนะคะ เนี่ยเราก็แค่จับนี้เองนะคะนี่ ทำแบบนี้นะคะ เก็บได้นะคะเก็บได้นานเลยนะคะ นี้เลยนะคะ เมื่อกี้แค่ ฮะ
Baby,
เจสซี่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 ดูบอย
I am.
เก็บเก็บเก็บเนี่ยพอเรากินซุปพวกนี้น่ะใส่ลงไปเลยนะคะซุปก๋วยเตี๋ยวหรือว่าน้ำซุปหรือว่าอะไรเนี่ยพวก ขนมจีนพวกนี้นะก็ใส่ลงไปเลยนะคะง่ายๆนะคะ ง่ายๆ We are done, baby. We are done. This one done, baby. Okay. Done แล้วบีเอ้ยแค่ล้างแค่ดินแค่นี้เอง เออล้างขี้ดินเอง baby แค่ล้างขี้ดินพี่ Come down. แกไม่มี go home now. Put in here. เออโอเค go. We go home now. Done. โอเค ว้าว เก่งมากเนาะ โอ้เก่งมาก โอ้แข็งแรงสุดเลยแข็งแรงมากๆ โอเคไป เสร็จแล้วเสร็จแล้วไป changing your clothes นี่นะคะเก็บจากไร่มานะคะลูกสาวน้ำลงเยอะเลยเนี่ยโอ้อันนี้เลยนะคะพริกที่เราเก็บมาเมื่อวานนะคะนี่ นี่ที่เราเก็บที่เขาทิ้งนะ ก็วันนี้จะมาทำอาหารนะคะพริกใหญ่นะตัวนี้พริกใหญ่ มาผัดกับ อันนี้ลองทายดูซิว่าเป็นเนื้ออะไรนะคะเดี๋ยวสุดท้ายจะมาบอกนะคะเป็นเนื้ออะไรนะคะนี่ดูหน้าตานี้จะรู้ไหมเนี่ยว่าเป็นเนื้ออะไรนะคะนี่เดี๋ยวเราจะมาผัดด้วยกันนะคะ ผัดแบบแซ่บๆเลยจ้า เดี๋ยวมาดูนะคะว่าผลสุดท้ายแล้วหน้าตาจะออกมาน่ารับประทานแบบไหนนะคะ นี่นะคะใส่พริกกับกระเทียมก่อนนะเราจะผัดให้กระพริกเนี่ยแบบเละหน่อยนะคะใส่หอมใหญ่นะคะเราใส่หอมใหญ่ลงไปนะคะผัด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 จ้าเราใส่อันนี้เลยนะคะใส่เนื้อของเราลงไปนะคะ You fall oh หมอกูก็ วายอย่าก็ทำไม่มีมา Be careful กาหาไม่มีกานะคะแล้วก็ใส่เนื้อลงไปนะนี่ แล้วว่า คนนะคะเคลเคลเข้าไปนะจ๊ะ ใครจะคนใครจะคูเลก็เอาอย่างนั้นแหละนะคะ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ มีหมูมีไก่ Yummy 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 มากินด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ทำงานนะคะ บอกว่าจะมาบอกนะคะว่ามันเป็นเนื้ออะไรนะคะ อันนี้คือเนื้อปลานะคะ ปลาทูนะคะ ปลาทูที่ทางแอตแลนติกนะคะ ปลาทูตัวเล็กๆ ก็มากินด้วยกันนะคะ คนเด็กกินไม่ได้เนาะก็ใส่พริกไม่เยอะนะ แต่ว่าตัวเองนี่ชอบพริกเยอะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ Hello. I'm doing good. How are you?
I know. How are you?
Hello.
How are you?
Very good. กินแล้วก็พูดไม่ได้ น่ากินมาก น่ากินมาก เอามาเยอะๆนึกว่าคนเพื่อนเขาจะมา วันนี้เพื่อนเขาลาป่วย เราก็เลยกินคนเดียวนะคะ แต่ว่าอร่อย เพื่อนไม่มาเราก็ได้เยอะ เอาข้าวเหนียวมา2ถุง ทำงาน ง่วงนอนมาก เหลือเยอะ จะเห็นแล้วตาเลยแบบง่วงง่วง ง่วงนอน น้ำอุ่น อุ่นค่อนข้างร้อน เพราะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ คนเป็น หวัดเยอะมากนะ บางคนนี่ยังเป็นโควิดด้วยซ้ำนะคะ เราก็ ต้องกินน้ำอุ่นก่อน ป้องกันร่างกาย ป้องกันร่างกายตัวเอง ควันออก อุ่นข้าว อุ่นข้าวนะคะ มันก็เลยควันออก อุ่นข้าวเหนียว มีกระดูก โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวจะกินต่อให้หมดเลยนะคะ แล้ว คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนใหม่คนไหนที่เพิ่งผ่านเข้ามานะ ก็อย่าลืม Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ขอบพระคุณนะคะ เพื่อนๆนะคะ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันโดยตลอดด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็หน้าหนาวลงมาแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แค่นั้นแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ